สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 22 มิถุนายน 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน 3 คนนะคะ ดิฉันนิติการกำลังวัน คุณจำเริญรันสมบูรณ์และคุณคมสันศิชนะวิบูลชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉัน เช้าวันนี้นะคะ มีหลากหลายประเด็นที่เราต้องคุยกันเลยเปิดสัปดาห์กันมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นด้านวัคซีนในญี่ปุ่นรวมถึงสถานการณ์ในอินเดียด้วยนะคะ เสียงสะท้อนของคนไทยในอเมริกาหลังจากเปิดเมืองในแคลิฟอร์เนียและจะปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของเทคโนโลยีการเรียนการสอนในสาขาการแพทย์ยุคโควิด จะน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะคะ แต่ไปเริ่มกันที่สถานการณ์ต่างประเทศกันก่อนนะคะ วันนี้มี 2 เรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งจะให้คุณจำเริญเนี่ยเล่ารายละเอียดนะคะ หลากหลายประเด็นเกี่ยวกับท่าทีของอเมริกากับฝั่งเกาหลีเหนือ ขณะเดียวกันก็มีท่าทีของฝั่งผู้นำ รัฐบาลทหารเมียนมากับทางรัสเซียด้วยค่ะ
ก็เริ่มต้นวันนี้2คู่ คู่แรกคือเมียนมารัสเซีย คู่ที่2ก็สหรัฐกับเกาหลีเหนือ ก็ยังไม่ได้มีอะไรถึงกับว่ายิ่งใหญ่เหมือนกับว่าแหมจะประกาศอะไรเป็นอย่างที่เขาเรียกว่า breakthrough แต่ว่าก็เป็นความคืบหน้านะฮะเป็นก้าวกันแล้วกันอ่ะ เริ่มจากคู่ของรัสเซียกับเมียนมาก่อน ทางรัสเซียเนี่ยก็ให้การต้อนรับ พลเอกมินอ่องหลาย ผู้นำอาวุโสพลเอกอาวุโสผู้นำรัฐบาลทหารของเมียนมาที่เดินทางไปเยือนกรุงมอสโกนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยได้ย้ำการเสริมสร้างการทำงานด้านความมั่นคงร่วมกันโดยการเดินทางไปครั้งนี้ พลเอกมินอ่องหลายยังไม่ได้ถึงกับเข้าไปพบกับในระดับของประธานาธิบดีปูตินแต่ไปพบกับเลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียนายนิโคไลพาทูเชฟนะครับซึ่งก็ได้ต้อนรับนะครับแล้วก็ผู้นำรัฐประหารของพม่าเนี่ยก็ไปถึงรัสเซียเมื่อวันอาทิตย์เพื่อร่วมประชุมด้านความมั่นคงนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับมีโอกาสเข้าพบเป็นระดับเป็นผู้นำระดับสุดยอดกับผู้นำรัสเซียแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ความสัมพันธ์ด้านการทหารระหว่างรัสเซียกับเมียนมาเนี่ยเติบโตอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รัสเซียเป็นผู้ขายอาวุธรายใหญ่ ให้กับเมียนมา แล้วก็ยังเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่ยังขายอาวุธอยู่ นะครับหลังจากที่ประเทศตะวันตกก็มีการคว่ำบาตรเรื่องนี้ไป แล้วก็รัสเซียก็ให้ทุนการศึกษาแล้วก็ฝึกอบรมทหารเมียนมาเช่นกันนะครับสื่อของทางการเมียนมาให้ความสำคัญเรื่องนี้ด้วยการรายงานข่าวความยาว10นาทีในรายงานข่าวภาคค่ำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าพบของ พลเอกมินอ่องหลายนะครับกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ รัสเซียหลายคนรวมทั้งยังมีการรายงานการไปเยือนวัดพุทธ ในกรุงมอสโกด้วยนะ ในขณะเดียวกันนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนก็กล่าวหารัสเซียว่ามีการให้การรับรองหรือให้ความชอบธรรม กับทางผู้นำรัฐประหารของเมียนมาท่ามกลางการใช้มาตรการรุนแรงเพื่อปราบปรามผู้ประท้วงถึงแม้ว่ารัสเซียจะเคยกล่าวนะครับแสดงท่าทีแสดงความกังวลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตที่เป็นประชาชนจากการประท้วงในเมียนมาก็ตามนั่นก็เป็นความคืบหน้าความขยับเขยื้อนในเรื่องของเมียนมากับรัสเซีย อีกด้านหนึ่งเป็นคู่ของสหรัฐกับเกาหลีเหนือ นะครับก็หลังจากที่ผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยได้ออกมาแสดงท่าทีเหมือนกับบอกว่ารัฐบาลเปียงยางเนี่ยต้องพร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็พร้อมที่จะพบกับการเผชิญหน้ากับสหรัฐไปพร้อมๆกันก็เป็นการส่งท่าทีสองทางออกมา ก็มีท่าทีตอบกลับจากทางสหรัฐเหมือนกันโดยผู้แทนพิเศษของสหรัฐเกี่ยวกับเกาหลีเหนือนายซังคิมพูดเมื่อวันจันทร์บอกว่าสหรัฐนั้นเนี่ยก็เปิดโอกาสที่จะให้มีการพบปะระหว่างตัวแทนของสหรัฐกับตัวแทนของเปียงยางโดยไม่มีเงื่อนไขและจะพบปะกันที่ไหนและเมื่อไหร่ก็ได้แต่อาจจะยังไม่ถึงกับการพบปะในระดับผู้นำนะเพราะว่าจะต้องเริ่มกันในระดับของเจ้าหน้าที่ระดับล่างก่อนนะครับ
อืม
ตั้งแต่โจไบเดนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดียังไม่ได้มีท่าทีหรือการเปิดท่าทีหรือเปิดช่องทางว่าจะมีการพบปะในระดับผู้นำเหมือนกับสมัยประธานาธิบดีทรัมป์เป็นต้นมานะครับ อย่างไรก็ตามท่าทีที่ว่านี้นะก็อาจจะเป็นท่าทีที่ว่า ทางฝ่ายสหรัฐก็หวังว่าทางฝ่ายเกาหลีเหนือจะมีการตอบกลับในเชิงบวกนะครับแล้วก็เป็นท่าทีที่แสดงขึ้นระหว่างที่ผู้แทนพิเศษของสหรัฐเกี่ยวกับเกาหลีเหนือพูดระหว่างการไปเยือนเกาหลีใต้เป็นเวลา5วันด้วยนะครับโดยบอกว่าจะไม่มีการตั้งเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นก่อนการเจรจาทั้งสิ้นนะครับ อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็เป็นที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่า เกาหลีเหนือเองเนี่ยกำลังประสบกับวิกฤตด้านการขาดแคลนอาหารเพราะว่าสื่อของทางการเกาหลีเหนือเองรายงานเรื่องนี้ว่าผู้นำคิมจองอึนกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงกำลังหารือมาตรการฉุกเฉินเพื่อรับมือกับวิกฤตการขาดแคลนด้านอาหาร รวมทั้งยังมีเป็นที่คาดการณ์กันว่า เกาหลีเหนือเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับโควิด -19 ถึงแม้เปียงยางจะยืนยันบอกว่าไม่พบการติดเชื้อสถานการณ์ควบคุมได้แต่นักวิเคราะห์เชื่อว่าคำกล่าวอ้างนี้ ไม่เป็นความจริงนะครับ แล้วใน ซังคิมตัวแทนของสหรัฐเกี่ยวกับเกาหลีเหนือก็ยังบอกด้วยว่าประเทศสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยซึ่งรวมทั้งจีนเนี่ยยังควรจะปฏิบัติตามมติลงโทษทางเศรษฐกิจต่อเกาหลีเหนืออย่างเต็มที่ต่อไปอย่างเช่นจำกัดควบคุมสินค้าที่เกาหลีเหนือจะนำเข้าได้อย่างเช่นน้ำมันและถ่านหินเป็นต้นเพื่อจะสร้างแรงกดดันเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อจะนำไปสู่ เรื่องของการใช้วิธีทางทางการทูตที่จะปลดล็อก หรือแก้ชนวนปัญหาเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ในเกาหลีเหนือครับคุณธิติกาครับ
นั่นก็เป็นประเด็นเข้มข้นนะคะ2เรื่อง2รสในต่างประเทศที่นำมาฝากกันนะคะขยับกลับมาที่สหรัฐค่ะก็ถือว่าน่าจะเป็นเวลา1สัปดาห์เต็มแล้วนะคะที่ แคลิฟอร์เนียเนี่ยกลับมาเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้มากขึ้นอีกครั้งหลังวิกฤตการระบาดของโควิด -19 นะคะทีนี้ผู้ประกอบการธุรกิจชาวไทยที่นั่นเนี่ยก็ต่างมีความคาดหวังรวมถึงความเชื่อมั่นด้วยนะคะว่าการกลับมาเปิดทำธุรกิจและบริการต่างๆตามคำสั่งของแคลิฟอร์เนียเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากขึ้นและแน่นอนว่าจะช่วยให้เศรษฐกิจที่ซบเซามานานจากช่วงโควิดเนี่ยกลับมาดีขึ้นด้วยวันนี้คุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับคุณนิติการครับหลังจากที่มีการแจกจ่ายวัคซีนไประยะใหญ่ๆแล้วนะครับในภาพรวมของประเทศสหรัฐมีคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอย่างน้อย1เข็มครับจำนวนประมาณ175ล้านคน และเมื่อเรามองเจาะลงไปนะครับอย่างรัฐแคลิฟอร์เนียที่เป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญด้านเศรษฐกิจเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับผู้ว่าการรัฐอย่างนายเกวินนิวซัมออกมาประกาศว่าจะผ่อนปรนมาตรการต่างๆจากที่เคยจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการตามสถานธุรกิจนะครับก็จะอนุญาตให้ดำเนินธุรกิจได้ตามปกติประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วหลายๆสถานที่ครับก็จะไม่บังคับให้ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอีกต่อไป ความเคลื่อนไหวมาตรการต่างๆจากภาครัฐนะครับที่สอดคล้องกับการแจกจ่ายวัคซีนครับทำให้คนไทยที่ดำเนินธุรกิจอยู่ในพื้นที่ของรัฐแคลิฟอร์เนียต่างรู้สึกมีความหวังอีกครั้งที่จะกลับมาทำการค้าขายแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติมากยิ่งขึ้น ท่านแรกนะครับที่สำนักข่าว VOA Thai ครับไปพูดคุยด้วยก็คือคุณณัฐมนต์ ลี้ประเสริฐศิลป์คนนี้ครับทำธุรกิจร้านอาหารที่ชื่อว่า Red Chicken อยู่ที่เมืองซันกาเบรียลวัลเลย์ครับเมืองนี้อยู่ห่างจาก LA ประมาณ 16 กิโลเมตร เธอบอกว่านี่คือสัญญาณที่ดีนะครับและเชื่อว่าจะส่งผลดีกับภาคเศรษฐกิจร้านของเธอครับในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมายอดขายเพิ่มขึ้นครับลูกค้าที่เคยห่างหายหน้าไปก็กลับมาอุดหนุนเธออีกครั้งในประเด็นด้านความปลอดภัยครับคุณณัฐมนเธอพูดแบบนี้ครับเธอบอกว่าจะรอดูสักอาทิตย์หนึ่งก่อนดูว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะใส่หน้ากากไหมเพราะอยากที่จะเซฟแล้วก็อยากที่จะมั่นใจมากกว่านี้นะครับเพราะเอาเข้าจริงๆเราก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเราฉีดวัคซีนครบโดสแล้วหรือยัง ส่วนอีกท่านครับคือคุณสำเนียงปิงวงครับทำธุรกิจร้านนวดที่ชื่อว่าเวียงละกรไทยสปาครับเปิดอยู่ในย่านท่องเที่ยวแถบซานตาโมนิกาบีชเธอบอกชัดเจนครับว่าหลังจากที่มีการผ่อนปรนมาตรการมาสักระยะครับตอนนี้รายได้ที่ร้านของเธอก็พุ่งสูงขึ้น เธอเล่าย้อนให้ฟังนะครับว่าก่อนหน้านี้เงียบเหงาจริงๆพอคนรับวัคซีนมากขึ้นคุณภาพของวัคซีนก็ทำให้คนติดเชื้อลดลงจนตอนนี้ครับลูกค้ามีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นลูกค้าหลายๆคนครับก็โทรมาถามว่าพนักงานที่ร้านของคุณสำเนียงฉีดวัคซีนแล้วยังถ้าเกิดพนักงานฉีดครบโดสครับเขาก็มั่นใจที่จะกลับมาใช้บริการที่ร้านอีกครั้ง จะว่าไปครับกว่าที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับจะเดินทางมาถึงจุดนี้เรียกว่าผ่านสถานการณ์ที่ไม่ปกติมาเป็นเวลาประมาณ 15 เดือนนะครับแต่พอถึงบทที่จะต้องแจกจ่ายวัคซีนทางภาครัฐก็ทำเต็มสูบครับไม่ใช่แค่การจัดเตรียมวัคซีนให้เพียงพอหรือว่าอำนวยความสะดวกให้ประชาชนทำนัดหมายมาฉีดวัคซีนแบบเข้าใจง่ายๆแต่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับยังมีกิจกรรมส่งเสริมเพื่อเรียกให้คนในพื้นที่รีบออกมารับวัคซีนนะครับมีทั้งแจกแพ็กเกจท่องเที่ยวรวมถึงล่าสุดครับมีข่าวจนทำให้เราทั้ง3คนนะครับคุณนิติการคุณจำเริญรวมถึงตัวผมด้วยหูตาเป็นประกายเลยทีเดียวครับเพราะที่แคลิฟอร์เนียครับนอกจากได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิดแล้วมีผู้โชคดีจำนวน10คนนะครับได้รับเงิน จะเรียกว่าหล่นทับได้ไหมครับได้ไปคนละ 1,500,000 ดอลลาร์ครับคิดเป็นมูลค่าคร่าวๆ45ล้านบาทเรียกว่าคุ้มจริงๆครับได้ทั้งเงินได้ทั้งภูมิคุ้มกันเลยทีเดียวครับคุณนิติการครับ
อืม
โอ้โหเป็นแคลิฟอร์เนียเนี่ยถ้าเราจะ flashback ไปนิดนึงแคลิฟอร์เนียเนี่ยเป็นรัฐแรกในอเมริกานะคะที่มีการเคลื่อนไหวในลักษณะที่ว่าสั่งปิดเมืองเพื่อควบคุมการระบาดแล้วก็น่าจะเป็นรัฐ แรกของอเมริกาอีกเช่นกันที่กลับมาเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะเห็นการเคลื่อนที่ในเรื่องของการแจกจ่ายวัคซีนการควบคุมการระบาดและมาตรการที่เข้มงวดแล้วก็น่าจะพอเป็นแบบอย่างให้กับนานาประเทศแล้วก็รัฐอื่นๆได้นะคะในการควบคุมแล้วก็เรียกว่ากดตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐได้ลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะเอาละค่ะยังอยู่กันที่สถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าไปส่องในหลายๆประเทศทั่วโลกกันดีกว่าเราไปเริ่มกันที่ญี่ปุ่นกันก่อนนะคะเพราะว่าบริษัทญี่ปุ่นก็คือภาคเอกชนบริษัทหลายพันแห่งเนี่ยเริ่มที่จะเคลื่อนไหวนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเริ่มที่จะดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนช้าเกินไปบริษัทเหล่านี้มีอะไรบ้างก็มีโตโยต้านะคะบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มซันโตริซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจญี่ปุ่นที่เข้าร่วมโครงการแจกจ่ายวัคซีนของรัฐบาลกรุงโตเกียวนะคะให้กับพนักงานเองแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเริ่มต้นตั้งแต่วันจันทร์ตามเวลาของท้องถิ่นเป็นต้นไปทีนี้ภายใต้แผนงานดังกล่าวเนี่ยก็เรียกว่ามาเร็วเคลมเร็วนะคะก่อนการแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในฤดูร้อนที่จะมีขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแล้วก็คาดการณ์กันว่าชาวญี่ปุ่นจำนวนมากค่ะจะได้รับวัคซีนทั้งในที่ทำงานของตนแล้วก็สมาชิกในครอบครัวก็จะได้ในเร็ววันนี้ด้วยนะคะจากญี่ปุ่นขยับไปอินเดียสักนิดหนึ่งเพราะว่าทางสาธารณสุขอินเดียรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในวันจันทร์เนี่ยอยู่ที่หลัก 53,000 คนนะคะต่ำสุดในรอบ 88 วันที่พบการระบาดหนักในประเทศ ขณะที่รัฐบาลของ ประธานของนเรนทราโมดีเนี่ยประกาศนะคะว่าอินเดียแจกจ่ายวัคซีนถึง 7,500,000 โดสในวันจันทร์เพียงวันเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดของการแจกจ่ายวัคซีนรายวันของอินเดียเลยก็ว่าได้และสูงกว่าสถิติเดิม 4,500,000 โดสที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 เมษายนที่ผ่านมาทีนี้อินเดียเขาเลยตั้งเป้าใหญ่เลยค่ะเขาบอกว่าจะฉีดวัคซีนให้กับประชากรในวัยผู้ใหญ่ให้ได้ 950 ล้านคนนะภายในเดือนธันวาคมนี้ แต่ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นได้เนี่ยหมายความว่าจะต้องให้ประชาชนฉีดวัคซีนเฉลี่ยวันละ 10 ล้านเข็มต่อวันนะ ซึ่งเอาจริงๆคือสูงกว่าเพสที่สหรัฐฉีดได้เฉลี่ยสูงสุดรายวันซะอีกนะคะ ขณะที่ในเวลานี้มีประชาชนในวัยผู้ใหญ่เพียงไม่ถึง 5% ค่ะที่ได้รับวัคซีนแบบครบโดสแล้ว อันนี้เป็นรายงานของรอยเตอร์ และปิดท้ายกันที่ไต้หวันค่ะมีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันต่ำสุดนับตั้งแต่ 15 พฤษภาคมอยู่ที่ 75 รายเท่านั้นเมื่อวันจันทร์ โดยรัฐบาลไต้หวันเองเนี่ยเพิ่งจะได้รับวัคซีนโควิด 2,500,000 โดสจากอเมริกาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ไปสั้นๆ 2 เรื่องเกี่ยวกับโตเกียวโอลิมปิกที่จะมาถึงนี้นะคะ 23 กรกฎาคม เขาบอกว่าคณะกรรมการจัดการแข่งขันโอลิมปิกบอกว่าคนที่จะเข้ามาชมได้เนี่ยจะต้องอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังจำกัดผู้ชมเหลือเพียงครึ่งเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการแข่งขันกีฬาในร่ม หรือการแข่งขันกีฬากลางแจ้งก็ตาม ที่สำคัญห้ามร้องเชียร์ด้วยนะคะ จำกัดเพดานจำนวนแฟนกีฬาเนี่ยเข้าชมไม่เกิน 10,000 คน นั่นหมายความว่าอะไร บัตรที่ซื้อไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้ เพราะว่ามีการจำกัดจำนวนการเข้าชมนั่นเองนะคะ จริงๆ แล้วถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยที่โอลิมปิกเกิดขึ้นมา 125 ปีที่แล้ว เคยมีการระงับจัดการแข่งขันไปแค่ 2 ครั้ง ก็คือสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ทางผู้จัดเนี่ยเขาบอกว่าขายตั๋วไปแล้ว 3,640,000 ใบ แต่จากมาตรการที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เข้าชมได้แค่ประมาณไม่ถึงแบบ 900,000 ที่นั่งเท่านั้นเอง ก็เลยนำไปสู่ปัญหาว่าเอ๊ะอาจจะต้องมีการจับฉลากหรือเปล่า ว่าใครจะมีโอกาสที่จะเข้าไปชมกีฬาโอลิมปิกครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการขาดทุนโอลิมปิกเนี่ยนะคะไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยอาจจะสามารถทำเงินจากการขายตั๋วได้ไม่ถึง 800 ล้านดอลลาร์ ถ้าเทียบกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,400 ล้านดอลลาร์ทีเดียวค่ะ และอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับโอลิมปิกสั้นๆนะคะ ลอเรล ฮับเบิร์ดจะสร้างประวัติศาสตร์ค่ะในการเป็นนักยกเหล็กหญิงทรานส์ก็คือเป็นหญิงข้ามเพศนะคะทีมชาตินิวซีแลนด์ที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิกในกรุงโตเกียวครั้งนี้ด้วย ซึ่งหลายฝ่ายก็จับตาเพราะว่านี่คือจุดท้าทายจุดทดสอบใหม่เกี่ยวกับความยุติธรรมในแง่ของอัตลักษณ์ทางเพศในวงการกีฬากับอีกเรื่องนึงก็คือความยุติธรรมในการแข่งขันระหว่าง ผู้หญิงทรานส์นะคะกับผู้หญิงจริงๆในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะเอาล่ะเรามาส่งท้ายกันวันนี้ ด้วยเรื่องราวของการศึกษาและเป็นการศึกษาเกี่ยวกับการแพทย์กันดีกว่าเพราะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีvirtual reality เนี่ยมาใช้สอนเรื่องวิชาการแพทย์การพยาบาลมาบ่อยครั้งแล้วแต่ทีนี้มันยังไม่ค่อยมีบ่อยครั้งนักสำหรับการทันตกรรมการทำฟันเรานี่แหละทีนี้ก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยในอเมริกาค่ะเขาพัฒนาทำคลินิกทันตกรรม VR ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ในช่วงการระบาดของโควิดคุณจำเริญมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังส่งท้ายด้วยใช่ไหมคะ
ฟังดูก็ค่อนข้างจะน่าแปลกใจเล็กน้อยนะว่าเอ๊ะทันตกรรม ทันตแพทย์เนี่ยยังไม่ได้อาศัยเทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ VR กับเสริมจริง AR ในการฝึกนักศึกษาเท่าไหร่ แต่ตามรายงานแล้วเนี่ยก็บอกว่า เหมือนกับว่ามีการแนะนำเทคโนโลยีใหม่นี้เพื่อช่วยนักศึกษาทันตแพทย์นะครับ ซึ่งก็เป็นการผสมผสานระหว่าง เข้าไปดูในวิดีโอก็คือว่าใส่แว่น VR แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปอยู่เหมือนกับในคลินิกเสมือนจริงนะครับ ได้เห็นคนไข้ที่แบบสร้างขึ้นในโลกเสมือนจริง ได้หยิบเครื่องมือเสมือนจริง แล้วก็ได้ไปทดสอบขั้นตอนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมอันนี้ก็เป็นการพัฒนาขึ้นมาโดยเป็นความร่วมมือของอาจารย์สองคนที่มีเป็นอาจารย์อยู่ในอเมริกาแต่มีเชื้อสายอินโดนีเซีย คนหนึ่งเป็นอาจารย์ทางด้านทันตะเลยอาจารย์คอติโนซูคอตโจอยู่ที่มหาลัยอิลลินอยส์ในนครชิคาโกนะครับเขาก็ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้าน AR VR ที่มหาลัยแห่งรัฐฟลอริดาชื่ออาจารย์มาคัสซานโตโซสองคนเนี่ยก็อาศัยจุดแข็งซึ่งกันและกันเอาข้อมูลหรือข้อจำกัดในโลกแห่งความจริง จากอาจารย์สุคอตโจ มาโดยอาจารย์มาคัสซานโตโซผู้เชี่ยวชาญ AR VR ก็มาพัฒนาโปรแกรมต้นแบบ นะฮะเพื่อจะในลักษณะที่ว่าเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยได้เข้าไปในโลกเสมือนจริง แล้วก็ได้ทดสอบกับคนไข้เสมือนจริงนะครับ ก็ได้มีการทดสอบกันนะครับ ซึ่งก็ นักศึกษาแพทย์บางคนก็บอกว่า ช่วยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการปลูกถ่ายฟันหรือว่า dental transplant เนี่ยช่วยได้มากในเรื่องขั้นตอนต่างๆที่ต้องเตรียมนะครับด้วยการไปทดสอบกับคนไข้เสมือนจริง มีการรายงานเรื่องนี้ในวารสารวิชาการ Journal of Dental Education ซึ่งก็ถึงจะเป็นที่ยอมรับว่า ประสิทธิผลเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เต็มที่เหมือนกับการสอนตัวต่อตัวในคลินิกก็ตาม แต่ว่าโปรแกรมเสมือนจริงในคลินิกเสมือนจริงเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบ เพราะว่าในช่วงล็อกดาวน์นักศึกษาไม่สามารถจะไปอย่างผมจะทำฟันตอนนี้หมอที่จะกรอฟันตอนนี้ก็ยังบอกยังไม่จำเป็นชะลอไว้ก่อนนะครับถ้ามันจะไม่เรื่องเร่งด่วนเพราะฉะนั้นก็เป็นการโอกาสให้การได้
อืม
ฝึกฝน skill ของนักศึกษาทันตะสามารถทำได้ในช่วงล็อกดาวน์ โดยอาจารย์สุคอตโจบอกว่า
อืม
นักศึกษาทันตแพทย์ต้องจ่ายเงินปีละ$100,000 3 ล้านกว่าบาท
อื้อฮือ
และในช่วงล็อกดาวน์คณะทันตะต้องปิดอย่างน้อย 3 เดือนเนี่ยในปีที่แล้ว โปรแกรมนี้ก็ช่วยในการฝึกฝนไม่ให้ skill มันหายไปได้นั่นก็เป็นข้อดีนะครับของการปรับใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงล็อกดาวน์ครับคุณ นิติการ
นั่นก็ถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะที่ช่วยให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยสามารถที่จะ hands on ได้แต่อาจจะไม่ได้เป็น hands จริงๆแต่เป็นเสมือนจริงก็อย่างน้อยก็ช่วยลดทอน
ใช่ใช่
สิ่งที่ขาดหายไปทักษะที่เราอาจจะสูญเสียไปในระหว่างที่ล็อกดาวน์ก็เป็นได้นะคะเอาละค่ะใครอยากเห็นหน้าตาของ เทคโนโลยีคลินิก VR เนี่ยก็ไปตามดูกันได้ทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะและติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ